One two three go อิสระไปกับการเรียนรู้ มาค้นหาตัวตน
เล่นสนุกทำกิจกรรม เป็นวัยรุ่นแบบตัวแม่ เสริมทักษะ
สร้างอาชีพ สุขสร้างสรรค์กิจกรรมวันว่าง
วันนี้เราก็เป็นการเปิดตัวปิดเทอมสร้างสรรค์นะครับเราคิดว่าเด็กทั้งประเทศนะครับมีวันว่างนอกจากวันเรียนเนี่ยถึงปีละ150 วันเขาก็บ่นมาในการสำรวจที่เราพบเนี่ยว่าเขาอยากได้พื้นที่เรียนรู้มากขึ้นฉะนั้นเราเลยชวนทุกหน่วยเนี่ยที่มีโอกาสที่จะเปิดให้เด็กเนี่ยได้มีกิจกรรมเรียนรู้ซึ่งมีทุกแนวทุกแบบนะครับเราอยากจะให้ทุกจังหวัดนะครับในปีต่อๆไปช่วยกันทำกันให้ทั่วประเทศให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงกิจกรรมเหล่านี้ได้ใกล้บ้านตัวเองให้มากสุดครับ
เล่นสนุกทำกิจกรรมครับ เสื้อผ้านะคะตัวละ35 บาทค่ะ 3 ตัว 100 บาท
ส่วนตัวพวกเราก็มีวงก็อยากให้แบบว่าสนับสนุนเรื่องดนตรีเป็นกิจกรรมวันว่างครับก็ประทับใจนะครับพื้นที่ตรงนี้ทำให้เกิดกิจกรรมสุขสร้างสรรค์ของพวกเราครับผม
สำหรับกิจกรรมที่หนูอยากจะให้มีมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็ศิลปะการทำอาหารอะไรต่างๆนานาเพราะว่าเด็กๆหลายคนนะคะมีความสามารถเนี่ยที่ต่างกันถ้าสมมติมีกิจกรรมได้หลากหลายเนี่ยทุกคนก็จะสามารถแสดงความสามารถในส่วนของตัวเองได้เดินรอบๆงานแล้วรู้สึกว่าน่ารักดีค่ะมีเกี่ยวกับว่าDIY มีทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยงานนี้ดีมากประทับใจมากเลยค่ะ
ไฮไลท์เด่นของปีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความร่วมมือทั่วประเทศเลยค่ะ ที่จะทำให้เกิดกิจกรรมไม่น้อยกว่า 5,000 กิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปให้ถึงเด็กๆที่เข้าร่วมเนี่ยไม่น้อยกว่า 200,000 คน อันนี้เป็นเป้าที่double มาจากปีก่อนๆน้องๆเนี่ยจะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ว่าตัวเองอยู่จังหวัดไหน มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจจัดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยเข้าไปค้นที่เว็บไซต์ปิดเทอมสร้างสรรค์ .com นะคะพิมพ์ชื่อจังหวัดแล้วเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมในจังหวัดเนี่ยค่ะ pop up ขึ้นมาน้องๆก็เลือกเข้าไปร่วมในกิจกรรมที่ตัวเองสนใจได้ค่ะคำค้นที่น้องๆชอบมากที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาชีพเลยนะ เราก็เลยเชิญชวนบริษัทห้างร้านต่างๆค่ะ ส่งข้อมูลเข้ามาว่ามีตำแหน่งงานอะไรบ้างที่อยากได้น้องๆเนี่ยค่ะไปทำงาน รวมไปถึงเรามีพันธมิตรเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Daywork ค่ะ โหลดปุ๊บน้องๆก็เข้าไปสมัคร แล้วก็จะสามารถเข้าไปค้นตำแหน่งงานที่ตัวเองสนใจได้นี่ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้น้องๆ มีรายได้ในช่วงวันหยุดและวันปิดเทอมค่ะ
หลังจาก kick off วันนี้แล้วที่กรุงเทพมหานครก็จะมีการขับเคลื่อนไปเปิดตัวที่อุตรดิตถ์ว่า ช่วงปิดเทอมของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่คึกคักตามที่ทุกคนได้มาภาคีการทำงานได้มาจับมือร่วมกันเราก็ตั้งเป้าว่า 440,000 กว่าคนของอุตรดิตถ์เนี่ยจะรับทราบเรื่องเหล่านี้ว่าเมืองเรามุ่งเป้าไปเป็นเมืองที่ต้องการให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
อุตรดิตถ์พร้อมรับความสนุกแล้วหรือยังสสส.พร้อมเปิดพื้นที่สร้างสรรค์แล้วครับ
วันว่างสร้างอาชีพ วันว่างสร้างความรู้ วันว่างสร้างโลกสร้างสังคมให้น่าอยู่ค่ะ
ปิดเทอมสร้างสรรค์ค่ะ ปิดเทอมสร้างสรรค์สู่เมืองแห่งการเรียนรู้